สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้นะคะแวนพาทุกคนนะคะ มาชื่นชมกับความงามของธรรมชาติเนาะ ดูนะคะทุกคนค่ะมี นะคะ มีหินใสๆสีสวยๆเนาะว้าวอันนี้คือเป็นน้ำนะคะน้ำจากแม่น้ำอาเร่นะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะเป็นน้ำจากแม่น้ำอาเร่ที่ละลายมาจากนะคะภูเขาน้ำแข็งเนาะ นะคะข้างบนนู่นนะคะภูเขาน้ำแข็งที่เรามองเห็นมิบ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 อยู่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ครูแอนก็จะพาทุกคนนะคะ มา นะคะมา ลงน้ำเย็นๆกันนะคะ มาลงน้ำเย็นๆกันนะคะทุกคนวันนี้ครูแอนก็จะพาทุกคนนะคะ มาบำบัดเนาะมาบำบัดทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะคะทุกคนค่ะ มาบำบัดสุขภาพกายแล้วก็ สุขภาพ จิต นะคะทุกคนค่ะ นะคะ นะคะ เราจะมาบำบัดสุขภาพกันนะคะนี่เลยนะคะทุกคน วันนี้ครูแอนก็จะพาทุกคนนะคะมาพูดถึงการทำสมาธิหรือการบำบัดสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยกำลังเดินในน้ำนะคะเดินในน้ำอย่างมีความสุข นะคะเดินในน้ำเย็นๆนะคะแล้วก็มองไปข้างหน้าค่ะทุกคนมองไปข้างหน้านะคะ นะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้า นี่เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะคุณผู้หญิงนี่เหมือนกันนะคะก็ลงไปในน้ำเย็นๆนะคะน้ำเย็นๆก็น่าจะประมาณ10กว่าองศาได้หนาวนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่หนาวไหม นางก็แช่ไปแล้วค่ะทุกคน แช่ความเย็นเนาะบางคนเขาก็จะมาแค่นั่งแช่แต่ครูรู้สึกว่านะคะ น้องสาวเขาน่าจะ เห็นไหมคะทุกคนน้องสาวน่าจะแบบไปว่ายน้ำนะทุกคนนะ นะคะ มาล่องเรือไปเห็นไหม ล่องเรือไปนะคะคุยกันไปเห็นไหมนี่การว่ายน้ำทุกคนมันก็คือการบำบัดเช่นกันนะคะ คุณพ่อลงไปแช่แล้วนะคะ คุณพ่อลงไปแช่น้ำแล้วเห็นไหมคะทุกคนเขาไม่ต้องว่ายลงไปในนั้นนะคะแต่ว่าเขาแค่ทำแบบนี้นะคะก็เป็นการบำบัดตัวเองนะคะเป็นการบำบัดตัวเอง รูปแบบหนึ่งเช่นกันนะคะทุกคนเรียกว่าเป็นการบำบัดนะคะ พลังกายนะคะทุกคน เนี่ย นะคะ ทุกคนเห็นภาพนี้แล้วมองเป็นยังไงบ้างเอ่ยคะทุกคน นะคะ นี่ส่วนเห็นไหมคะ ส่วนใครบางคนนะคะ ก็กำลังแช่แดดตากแดดอยู่ เพราะว่าที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนเรามีแดดแค่ไม่กี่เดือนเนาะ เราต้องมาเขาเรียกว่ามาสะสมเติมเต็มนะคะ กับวิตามินอ ีนี่ทุกคนค่ะ ดูภาพบรรยากาศนี้นะคะ ภาพบรรยากาศนี้ทุกคนเห็นแล้วเป็นไงบ้างเอ่ยคะทุกคน เห็นแล้วรู้สึกว่า รู้สึกมีพลังไหมคะทุกคนไหม แน่รู้สึกมีพลังไหม แน่คุณลูกนะคะ ก็เล่นกับคุณพ่อไปแล้วเห็นไหมคุณพ่อก็ว่ายน้ำไปกระจุ้ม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 ไปเห็นไหมคุณลูกก็เดินไปนะคะ น้องอาจจะมองหาดูปลามองหญ้า หรือมองคนที่ว่ายน้ำอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ ออกมาจากคนบ้างนะคะ ไปต้นไม้บ้างนะคะ ทุกคนไปต้นไม้บ้าง Süd gell? Ist so süß. Ja, und Papi auch. <laughs> Wo ist das der Gold jetzt? Können Sie schauen? Vorher sie wieder fallen. Ja. น่ารักไหมคะทุกคน น่ารักไหมเอ่ยนะ คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ กระตุ้ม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 กันไป Sehen Sie, Frau habe jemand spielen, ohne selber zu spielen. <laughs> Also, Frau möchte sprechen über Grounding. Grounding, Grounding. Therapie, wie heißt das? Laufen bei Erde, in Wasser, in der, wie heißt das? In Kalter. นะหนุ่มๆมีหนุ่มๆมาด้วยค่ะทุกคน มีหนุ่มๆมาด้วยนะคะ มีหนุ่มๆลอยน้ำมาแล้วนะคะ นู่นเขาก็จะไปว่ายน้ำมาจากตรงนู้นนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ คือพลังงานธรรมชาตินะคะ พลังงานธรรมชาตินี่คือพลังที่วิเศษที่สุดเลยนะคะ ทุกคน โอ้เห็นไหมคะนู่นไหมน้ำที่มันไหลลงไปเห็นไหมทุกคน นะคะเห็นไหม คุยกันนะคะ สัมผัสกับธรรมชาติ สัมผัสกับน้ำ สัมผัสกับป่าไม้ สัมผัสกับสีสวย สีของน้ำสวยไหมคะทุกคน สวยไหมเอ่ยนะคะ สวยไหมสวยไหม ใครว่าไม่สวยแควนว่าสวยนะ ก็กระตุ้งกันไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน พลังของหินนะคะโอ้พลังของน้ำ ทุกคนค่ะ พลังของต้นไม้ พลังของธรรมชาติ พลังของภูเขานู่นเห็นไหมคะภูเขาหิมะเราเห็นอยู่ไกลๆนะครูจะซูมให้ดูนู่นนะคะเป็นภูเขาหิมะที่ทุกคนมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องขึ้นไป เยี่ยมตรงนั้นนะคะเรียกว่ายุ้งฟราวเนาะข้างบนนู้น นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมทุกคนเขาก็จะนี่แหละค่ะไปว่ายน้ำเดี๋ยวครูก็จะลงไปว่ายน้ำเหมือนกันนะคะไปปุ้มปุ้ม นะคะทุกคน นี่ก็คือนะคะการที่เราได้มาสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติคือพลังงานอันยิ่งใหญ่คือพลังที่มหัศจรรย์นะคะ ที่สามารถเนาะ เขาเรียกว่ารักษ
Also, ich bin jetzt gerade noch.
าผู้คนก็ได้นะคะ เรามาพูดถึงการทำ grounding กันนะคะทุกคน การทำ grounding ก็เหมือนกับเนี้ยแหละค่ะ
Und
เรานะคะ มาอยู่กับเนี่ยพลังของหินเนี่ยเหมือนกับเนี่ยเหมือนหนุ่มโตๆคนเนี้ย <laughs> นะคะเรามาอยู่กับพลังของก้อนหินนะคะพลังของ กลับไป <laughs> เรามาอยู่กับพลังธรรมชาตินะคะทุกคนเห็นไหม สวยไหมเอ่ยนะคะ เห็นไหม เรามาอยู่กับ เขาเรียกว่า เนี่ยนะคะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเองอยู่กับจิตใจนะคะ เห็นไหมเหมือนคุณพ่อคุณลูกนี่เป็นตัวอย่างที่แบบน่ารักมากเลยนะคะ
Wie nur wenn wir zusammen gehen.
แค่เราได้ทำแบบนี้นะคะเป็นประจำประจำน่ะ เราจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีมากนะคะครูต้องบอกเลยเนาะคนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะครูอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขามีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีมากๆเพราะว่าเขาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนเห็นไหม วันหยุดนะคะ คุณป้าคุณลุงคุณตาก็จะเรียกว่ามาทำอะไรเอ่ยคะทุกคนมาเนี่ยค่ะ มาเดินป่ามาว่ายน้ำในหน้าร้อนพาลูกพาหลานมาเล่นอยู่กับธรรมชาตินี่ค่ะก็ทำให้เขาเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดี Schau mal Ente. Da, eine Ente. Zu gesehen. Da, da.
จ้า <laughs> น่าเห็นไหมน้องเป็ดนะคะ น้องเป็ด นะคะ แค่เรา <laughs> เอาตัวเรามาในแบบนี้ค่ะทุกคนเราก็จะกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจที่ดี เชิญค่ะเก้า <laughs> มีสุขภาพร่างกายจิตใจที่ดีนะคะเมื่อเรามีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะคะ เราก็สามารถที่จะมีเขาเรียกว่ามีความคิดที่ดีนะคะมีไอเดียที่ดีๆนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ครูแอนอยากจะส่งต่อนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ลึกอยากรู้จริงอยากเข้าใจนะคะเกี่ยวกับการบำบัดเนาะ หรือว่าใครมีปัญหากับสุขภาพร่างกายและจิตใจก็สามารถทักครูแอนมาได้นะคะครูแอนพร้อมที่จะส่งต่อวิชาความรู้นะคะวิชาการแพทย์ เนาะ หรือวิชาการสร้างนะคะกำไรในตลาดนะคะโลกตลาดฟอเร็กซ์ก็สามารถทักครูแอนมาได้เลยไหมน่ารักไหมคะทุกคนน่ารักไหมสำหรับคลิปนี้ครูแอนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย